I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
กราบสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับผมมาพบกับผมส.นาโน Channel ครัวหลังห้องนะครับผม ไม่ต้องเห็นหน้าค่าตากันเลยนะครับผมเอาแบบนี้เลยนะ ห้อง สถานที่ทำครัวคับแคบไปหน่อยนะครับผมเอาเฉพาะบริเวณจุดๆนะครับผม นะครับเมนูวันนี้ เดี๋ยวกลืนน้ำลายก่อนแป๊บหนึ่ง เมนูวันนี้นะครับผมเป็นยอดฟักแม้วนะครับที่เหลือจากคลิปก่อนนะครับผมเหลือเอาไว้เพราะว่าถ้าจะแกงก็คือ มันเยอะไปนะวันนี้ผมจะผัดน้ำมันหอยเต้าหู้ไข่ไก่นะครับผัดน้ำมันหอยเต้าหู้ไข่ไก่นะครับผมหลักๆก็จะมี ยอดฟักแม้วนะครับเต้าหู้ไข่ไก่วันนี้ผมใช้2ห่อนะครับผมกระเทียม นะครับซอสสารพัดผัดนะครับผมใส่แค่อย่างนี้อย่างเดียวนะไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วเพราะว่าในนี้ผม ในสูตรผมมีครบหมดแล้วเนาะ มีน้ำตาลซอสฝาเขียว ซอสฝาขาว น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำนะครับอยู่ในนี้เนาะอยู่ในนี้นะ โอเคไม่ได้ใส่ผงชูรสก็อร่อยได้เหมือนกันนะครับอร่อยจริงๆแล้วก็น้ำมันพืชนะครับยี่ห้อใดก็ได้เด้อน้ำมันพืชเด้อโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป หั่นเต้าหู้ไข่ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเอาเต้าหู้ไข่ไปทอดก่อนนะครับเวลาไปผัดจะได้ไม่เละนะ ไปรับชมขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะครับผม เริ่มจากตั้งหม้อกระทะไฟฟ้าให้เดือดนะครับวันนี้ใช้หม้อกระทะไฟฟ้านะครับ แก๊สของเราหมดนะยังไม่ได้ไปเติมนะแก๊สช่วงนี้แพงมากแก๊สปิกนิก180 บาทเลยครับพี่น้อง นะ รอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าด้วย เจ้าน้องหมาดุกดิกนะครับ ที่ ตัวผม นะได้เลี้ยงเอาไว้นะครับผม2 ปีนะเลี้ยงอยู่ด้วยกันนี่2 ปี กำลังน่ารักเลยนะครับเนาะไม่ดื้อไม่เฮาบอกให้นั่งก็นั่งบอกให้นอนก็นอนไม่ให้ไปก็ไม่ไป กินง่ายอยู่ง่ายนะครับแต่ว่าก็ ป่วย ลำไส้อักเสบนะครับผมนะเฉียบพลัน ก็เลยทำให้เขา ตายไปนะครับเพิ่งจะตายไปเมื่อวานวัน จันทร์นะครับผมวันที่14นะครับ ก็คือ ผมจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วนะ คิดขึ้นมาทีไรเอ่ยขึ้นมาทีไรคือน้ำตาจะไหลทุกทีเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทอดเต้าหู้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ คิดถึงเขาครับเลี้ยงเขาแล้วก็ ยังไงล่ะเลี้ยงแล้วก็รักนะ ทอดให้ กรอบไปเลยนะครับนะให้สุกกรอบไปเลยเด้อ ประมาณนี้อย่าเพิ่งไปคนอย่าเพิ่งไปคนคนไม่ได้ นะครับผม ก็ พอพาเจ้าดูดิออกมาจากโรงพยาบาลนะครับคือเขาเสียอยู่ที่โรงพยาบาลก็พาไป ฝัง อยู่ตรงบ่อปลา บ่อกุ้งของแม่ ใกล้ๆกันนี่แหละ นะครับผม ก็ตอนนี้ก็เศร้าโศกเสียใจมากเลย โอเคครับจะสู้ต่อไปแต่ว่าในอนาคตน่าจะไม่เอามาเลี้ยงแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเวลาเขาป่วยแล้วนี่สงสารเขามากเลยครับเนาะ เจ้าดุกดิกสงสารเขามากเลย ก็จะไม่เลี้ยงแล้วเนาะ แล้วก็ จะพูดแค่ครั้งนี้แล้วครั้งต่อไปก็จะไม่พูดแล้วเข้มแข็งเข้มแข็งเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามา ทำกับข้าวด้วยกันเลย นะครับเราชมไปเรื่อยๆนะทอดให้กรอบไปเลยนะครับผม โอเคนะครับจากนั้นแล้วผมใช้กระทะเดิมเลยนะกระทะที่ทอดเต้าหู้ไข่เมื่อกี้เอากระเทียมลงไปเจียวเลยนะครับตักน้ำมันออกนิดหน่อยนะครับ จะรู้อะไรก็ไม่รู้พี่น้อง วางของละเกะละกะไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย ทำกับข้าวทีนึง มันสถานที่มันแคบเนาะพี่น้องเนาะ เจียวให้หอมไปเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับยอดฟักแม้วลงไปผัดเลย เติมน้ำนิดนึงนะครับ ยอดฟักแม้วสุกแล้วนะครับใส่น้ำซอสของเราลงไปเลย นะครับนี่ซอสสารพัดผัดนะครับ ประมาณ1 ทัพพีนะครับที่ใส่ไปเมื่อกี้นะครับผมกะเอา โอเค เสร็จสับเรียบร้อยปิดไฟนะครับ ก็ เดี๋ยวรอจัดจานตักเสิร์ฟนะครับผมจะไม่เอาเต้าหู้ลงไปผัดในนี้นะครับผมตักใช้วิธีตักราดเอาเนาะถ้าไม่งั้นเต้าหู้เราจะเละนะครับผม นี่นะครับเนาะเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผม ยอดฟักแม้วผัดน้ำมันหอย เต้าหู้ไข่ไก่นะครับผม จะเรียกยังไงยาวไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามารับประทานอาหารด้วยกันเลยดีกว่านะครับผม จะบรรยายไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าจะพูดผิดขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องส.นาโน Channel นะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ เรามารับประทานอาหารด้วยกันนะครับแอบกลืนน้ำลายครับเมื่อกี้นี้นี่นะครับ หวานๆหอมๆอร่อยๆเลยนะครับผมส.นาโนChannel ครัวหลังห้องสวัสดีครับสวัสดีครับผม